ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดในส่วนกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผมที่เข้ามาในเกม Free Fire เรานะครับผมมานะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ที่ได้เข้ามาในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับกิจกรรมแรกเลยนะ Cop Up นะครับผมรับคู่หูใหม่นั่นเองนะครับผมมานะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของคู่หูกันดีกว่านะครับสำหรับความสามารถของคู่หูอันนี้นะครับผมคือสามารถเพิ่มระยะนะครับผมการนำอาวุธนะครับประเภทระเบิดนะครับผม ice wall นะครับระเบิดแสงนะครับผมแล้วก็ระเบิดควันได้นั่นเองนะครับผมมานะครับเพิ่มระยะการปาคือจะทำให้เราปาอาวุธพวกสิ่งของเหล่านี้ที่เป็นวัตถุระเบิดนะครับผมได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับว่านี่คือความสามารถพิเศษของคู่หูนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นระเบิด ice wall นะครับระเบิดแสงนะครับระเบิดควันนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมมาปาใกล้ๆขึ้นนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้คู่หูใหม่นะครับง่ายนิดเดียวเลยนะครับผมสำหรับคู่หูอันนี้นะครับผมก็เพียงแค่เราเติมเกมนะครับให้ครบนะครับเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมเราก็สามารถรับ ตัวละครนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผมมาเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไปชอบ สายปาระเบิดอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็อย่าพลาดเลยนะสำหรับใครที่เป็นสายยิงนะครับสาย sniper สายอะไรกากาก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับความสามารถของคู่หูนี้ก็สามารถข้ามได้นะสำหรับใครที่อยากได้มาเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันนะครับผมก็สามารถเติมเกมได้นะครับผมเพราะว่าคู่หูอันนี้นะครับเขาแจกฟรีนะครับเพียงแค่เราเติมเกมไม่ครบเก้าสิบเก้า diamond นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมนะครับไปจนถึงวันที่เจ็ดมกราคมเลยนะครับผมเห็นไหมครับนี่อ่านะครับแค่เราเข้ามาเติมเกมไม่ครบเก้าสิบเก้า diamond นะครับเติมไม่ครบเก้าสิบเก้า diamond ถ้าหากคิดเป็นราคานะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าบาทนะครับเพื่อเพื่อจะก็เติมเกมสามสิบห้าบาทนะครับผมจึงจะสามารถได้รับคู่หูอันนี้ไปเลี้ยงเลยนะครับผมมาคู่หูเนาะนี่อ่านะครับเป็นคล้ายๆคิงคองกอริลล่านะคล้ายๆกันเลยนะครับนี่อ่าบิ๊กกันนั่นเองนะครับผมอ๋อเป็นลิงนะเป็นลิงนะครับกับว่าหน้าตามาดูแบบคล้ายๆคิงคองนะครับเพราะตัวใหญ่นะเห็นไหมครับนี่น่ารักดูดี ดูดีดูน่ารักอยู่นะใครอยากเอาไปเรียนนะครับผมก็เติมเกมได้นะครับผมวิธีการเติมเกมง่ายๆเลยนะเข้ามาเติมเกมไว้เลยนะครับสามสิบห้าบาทเองนะครับเติมได้เลยเติมได้เลยนะครับนี่ คลิกเข้ามาผมเห็นไหมครับร้อย diamond ครับเติมแค่สามสิบห้าบาทเพื่อนๆก็ได้รับไปเรียนแล้วนะครับผมในส่วนของตัวละครนะครับไม่ใช่ตัวละครดิคู่หูใหม่เนาะ นะครับเป็นลินเนาะนี่เดี๋ยวให้ดูหน้ากากคู่หูกันดีกว่านะครับ อยู่ไหนเนี่ยนี่คู่หูใหม่นะครับเห็นไหมครับ สำหรับความสามารถนะครับผมเลเวลหนึ่งนะครับเพิ่มระยะการปาอาวุธประเภทระเบิดนะครับ ice wall ระเบิดแสงแล้วก็ระเบิดควันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเลเวลสองก็เพิ่มระยะในการปาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลเวลสามก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับ อ่ามันก็จะก้อมปาให้แบบไกลขึ้นแน่นอนอยู่แล้วเห็นไหมครับนี่แล้วก็จะมีพวก skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับนี่เป็น skin เห็นไหมครับนี่อ่านะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับในส่วนของ คู่หูใหม่อันนี้นะครับผมก็แค่เข้ามาเติมเกมนะครับให้ครบเนาะเพราะว่าตอนนี้ใน Free Fire ก็มีคู่หูใหม่เข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ยผมไม่มีสามคู่หูเพนกวินผมก็ยังไม่มีครับแล้วก็ล็อกคูนก็ยังไม่มีล็อกคูนนี่น่าจะได้จาก เอ็ม อาร์ พี นะครับผมกิจกรรม เอ็ม อาร์ พี นะครับส่วนนี้ก็จะกิจกรรมการเติม diamond นะครับเติมไม่ครบเนาะนะครับก็สามารถรับไปฟรีๆเลยนะครับโดยที่คุณเติมเสียสามสิบห้าบาทใช่ไหมครับนอกเหนือจากที่คุณนะครับจะได้ diamond แล้วนะครับคุณยังได้คู่หูอีกนะครับอ่าคุ้มไม่คุ้มครับคิดดูนะ เติมนะครับเสียสามสิบห้าบาทครับแทนที่คุณจะได้แค่ diamond อย่างเดียวครับแต่คุณยังได้คู่หูนะครับมาเป็นของรางวัลฟรีๆด้วยเป็นของแถมนะครับ ให้คุณสามารถเก็บสะสมได้นะนะครับสำหรับใครที่แบบว่า อยากได้จริงๆแล้วก็อยากจะเติมเกมใช่ไหมครับผมก็มาเติมได้เลยนะครับนี่ก็แค่คลิกเข้ามานะครับหลังจากที่คุณคลิกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้คุณนะครับคลิกคำว่าสามสิบห้าบาทเนี่ยครับคุณคลิกเข้าไปเติมได้เลยครับผมแล้วเขาก็จะมีหักเงินนะครับผมในส่วนของหักเงินจากบัญชีที่คุณนะครับลงทะเบียนไว้นะครับผมนี่แล้วก็คลิกคำว่าซื้อนะครับแล้วคุณก็ป้อนรหัสผ่านนะครับมาป้อนรหัสผ่านไป นะครับ คุณก็ป้อนรหัสผ่านของคุณไปนะว่ารหัสผ่านของคุณนะครับคือรหัสผ่านอะไรคุณก็ป้อนไปเลยนะครับมานะครับก็แล้วคุณก็สามารถเติมเกมได้เลยนะแค่คุณป้อนรหัสผ่านนะครับง่ายนิดเดียวครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับผมในช่วงนี้เนาะ Free Fire เราทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำออกมาให้เราเติมเกมง่ายๆคือผ่านระบบ Google Play ก็ดีครับแล้วก็ผ่านระบบ App Store ก็ดีหรือว่าคุณเล่นในคอมคุณก็สามารถเติมเกมได้ผ่านร้านค้าทั่วไปนะเพราะว่าเขาไม่จำกัดนะครับว่าคุณจะก็ซื้อผ่าน Google Play นะครับคุณอยากเติมผ่านอะไรนะ Garena Sale ก็สามารถทำได้ครับหรือว่าคุณอยากจะเติมผ่านร้านค้าที่คุณรู้จักที่เป็นเพื่อนคุณขาย diamond ขายอะไรอยู่แล้วคุณก็สามารถเติมได้ให้ครบนะครับแค่ร้อย diamond แล้วคุณก็จะได้รับในส่วนของบิ๊กกันไปเรียนเลยนะเนี่ยน่ารักมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมคู่หูใหม่ที่ได้เข้ามาในเกม Free Fire เราในวันนี้นะฝากไว้ด้วยแล้วกันเพื่อนๆแต่ละคนนะครับสามารถที่จะเข้ามาทำการเติมเกมกันได้นะครับผมแต่เราก็จะ รอนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมสายฟรีมารีวิวแน่นอนนะมีสายฟรีมาแน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอกิจกรรมสายฟรีเข้ามาในเกม Free Fire ก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้กิจกรรมสายฟรีไม่มีเข้ามาเลยนะครับ รอก่อนนะครับรอก่อนถ้ามีนะครับผมผมก็จะรีบนะครับมาทำคลิปรีวิวให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ